สวัสดีครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บ่าวตาพาพี่น้องมาเบิ่งคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่นะครับเป็น YAMAHA PSR เอส หกเจ็ดศูนย์ ตัวนี้สามารถลงเสียงแซมนะครับลงจังหวัดไทยอีสานลงเสียงแซมพวกอ่าจังเสียงแคนเสียงพิณนะครับตัวนี้ลงได้นะครับเสียงออร์แกน วาย ซี เสียง ดี ห้าสิบ เครื่องนี้บอกเลยว่าพี่น้องบอกพี่น้องเลยว่าตัวนี้งามมากเลยนะครับตัวนี้งาม ถ้าพี่น้องเบิ่งนี่คิดว่าเป็นมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เป็นของมือสองสภาพมือหนึ่งครับ อ่า บ่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ได้กล่องมาครบเสร็จเลยนะครับตัวนี้ คันบอกว่ามันมือหนึ่งนะพี่น้องตัวนี้นะครับเอาแกะแล้วเขาตีเป็นมือสองให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้ งามแห้งหลายครับผู้ใดหาอยู่ครับรุ่นนี้คุ้มแท้แน่นอนเอาไปนะครับใส่งานได้อีกโดนหลายปีนะครับ ริมขาวจั่วนะครับเบิ่ง body นะครับเบิ่ง body เบิ่งความงามเบิ่งความคมชัดไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งนะครับเดี๋ยวกดริมเช็คริม test เสียง test ระบบให้พี่น้องได้ฟังนะครับ เบิ่งความคมชัดซูมเข้าไปใกล้ๆครับ งามชัดเจนนะครับ ริมขาวจั่วนะครับสามารถมาลอง test นะครับมาลองเล่นได้นะครับบางพลีสมุทรปราการด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับก็เข้ามาแวะมาเล่นได้นะครับ เบิ่งความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ เบิ่งดอกลำโพงเห็นว่าพี่น้องใหม่กริบเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งแหละพี่น้องนะครับ หาหลิวลอยแถบบ่มีเลย หายากครับสภาพนี่พร้อมกล่องมาครบเสร็จเลยนะครับเหมือนแกะกล่องมือหนึ่งเลยครับเห็นบ่พี่น้อง อ่ะเบื้องด้านข้างฝั่งนี้ครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผู้ใดสนใจก็ โทรมานะครับโทรมาสอบถามได้บ่เอาก็บ่เป็นหยังนะครับหรือว่าอยากเข้ามาลองเล่นก็ได้ครับ ก็ยังเหลือนะครับ PSR เอส หกห้าศูนย์ อยู่หนึ่งเครื่องนะครับงามๆคือกันครับแต่ว่าสู้ตัวนี้บ่ได้ เอส หกห้าศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย คีย์บอร์ดเข้ามาสิบสามเครื่องสิบสี่เครื่องพี่น้องแต่ว่าบอต้าทยอยรีวิวทีละตัวก่อนเอา Yamaha ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอามาร่วมทีเดียวก็จะเบิ่งหลายๆเครื่องพร้อมกันนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หกพันห้าร้อย เป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อ หกพันห้าร้อย ฮอด หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับตัว เอส เอ็กซ์ หกร้อย เอส เอ็กซ์ หกร้อย เข้ามาสองเครื่องไปหมดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับไปเรียบร้อยหมดแล้วสองเครื่องมาปุ๊บไปปั๊บนะครับอัพเปิดเครื่องครับ อ่ะเบิ่งคุณสมบัติด้านหลังนะครับ ก่อนเปิดเครื่อง ตัวนี้นะครับเสียบอะแดปเตอร์เสียบ อ่า พิดเบิล pedal นะครับ pedal หรือว่า อ่า ยังล่ะฟุต พัด sustain เอาง่ายๆ sustain ว่าผิดนะครับ pedal pedal sustain อันเดียวกันนะครับอ่า output แอล อาร์ นะครับสามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์เสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่าเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบ ยู เอส บี ได้ครับตัวนี้เขาเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้วนะครับเปิดเครื่องตัวนี้หน้าตานะครับเบิ่งเผินๆว่ามัน เอส เอ็กซ์ หกร้อยนะครับแต่ว่ามันจะต่างแค่สีนะครับตัวนี้ PSR หกเจ็ดศูนย์ มันจะเป็น body สีเทาส่วน เอส หกเจ็ดศูนย์ เอส เอ็กซ์ หกร้อย มันจะเป็น body สีดำคล้ายกันเป๊ะเลยนะครับเอาเปิดเครื่องครับ จิ้มเบาๆทีหนึ่งปั๊บนะครับเบื้องหน้าจอเบื้องความคมชัดของจอนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับพี่น้องเบื้องนะครับเบื้องจอ PSR S หกเจ็ดศูนย์ เบื้องทุกฟังก์ชันนะครับเบื้องปุ่มกดนะครับงามแห้งครับตัวนี้เอาไปคุ้มแท้แน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เบื้องหน้าจอครับบ่มีเส้นเลยนะครับ ชัดเจน อ่าเบื้องปุ่มกดอีกรอบหนึ่งครับ เช็ค volume นะครับเช็ค volume ว่ามีคอแขกบ่ อ่า volume บ่มีเสียงคอแขกนะครับอ่ะจิกดริมพี่น้องได้เบิ่งนะครับ กดริมพี่น้องได้เบิ่ง อ่า modulation ใส่ได้ครับ pitch bend ใส่ได้นะครับรุ่นนี้สามารถลงจังหวะเก็บไว้ในตัวเครื่องและก็เล่นผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับและก็ลงเสียง sample ไว้ในตัวเครื่องเล่นผ่าน ยู เอส บี ได้คือกันชุดเสียง sampling นะครับ ลงได้หลายเสียงพร้อมเสียงแต่งนะครับบัดที่นี้เฮาก็เอาสามารถเอาจังหวะและเสียงมาเซตผ่านหม่องลิกิตหม่องนี้ก็ได้คือกันนะครับเพราะเสียงคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังนะครับ อันนี้คือเสียงแซมนะครับ อันนี้เสียงแคนครับเราสามารถเอาเสียงแซมมาเซตลงได้แปดเสียงนอกจากแปดเสียงเอามาลงไว้อีกสี่เสียงนะครับได้อีกเป็นสิบสองเสียงร่วมกันนะครับ เสียงออร์แกน ดี ห้าสิบ นะครับ เสียงบาส เสียงกีตาร์นะครับเราสามารถกดกระแทกได้เยอะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงแซกก็มีเสียงได้เยอะครับ อ่าเทสเสียงให้พี่น้องในเบิ้งครับ ริมแน่นแห้งครับริมขาวจั่วแน่นแห้งครับพี่น้อง อ่า หูดสายครับ ลองเปิดจังหวะเล่นใส่เบิ่งครับ เปิดเสียงอีกนะครับสามารถต่อเข้าอ่าลำโพงนะครับเครื่องเสียงขยายเสียงได้ครับตัวนี้ โซโล่กลองกดคอร์ดเบสจับเสียงแคนครับ แปดตัวนี่พี่น้องสามารถเปลี่ยนเสียงได้เลยครับจะเล่นเสียงไหนกดเอานะครับ เราสามารถเลือกจังหวะตรงแปดตัวหรือว่าเราจะไปเลือกจังหวะที่ลงไว้ในใน memory เครื่องก็ได้นะครับอ่าผมผมเซตไว้ตรงแปดตัวนะครับเรากดจังหวะที่สองนะครับเลขสองครับไอ้ไฟสีส้มมันติดตรงนี้ครับมันก็จะเป็นจังหวะ begin เราสามารถกดล็อกจังหวะไว้นะครับ อ่าเขาก็เล่นได้อีกแปดเสียงนะครับครับมาปิดฟีดล็อกจังหวะออกเขากดเลขสามครับ เป็นสามช่า เขากดเสียงอื่นเห็นว่ามันบ่กระโดดเพราะว่ามันมีฟีดล็อกจังหวะอ่ะผมเห็นบอกผมกดไปแล้วนะครับตอนนี้เขาอยู่เลขสามอยู่ เขาจะเป็นจังหวะใหม่เขากดฟีดออกครับกดเลขสี่ครับแล้วกดล็อกจังหวะไว้ มันซาไปเร็วไปพี่น้องสามารถไปกดที่ tempo นะครับ tempo กดที่ปุ๊บกด กดฝั่งซ้ายมีมีซ้ายกับขวาหรือว่าพี่น้องกดเทียนึงแล้วหมุนวงล้อครับ อ่าเอาเร็วเอาซ่า ปรับได้ตามต้องการครับเล่นบ่มีกระโดดนะครับอ่าต่อไปบัดที่นี่กดจังหวะที่ห้า เป็นลำเพิ่นอีกตัวหนึ่งครับอ่าจังหวะที่หก อ่า เป็นลำวงนะครับเป็นลำวงจังหวะที่เจ็ด เป็น กองกองยาวพี่น้องอ่าจังหวะที่แปด เป็นลงศูนย์ เปลี่ยนเสียงซ้อไหมก็ได้ครับ ประมาณนี้ตัวนี้สามารถลงจังหวะช่วยเล่นได้นะครับจังหวะซอยเล่นบาตากระแถมไปให้อ่านะครับ อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับเราสามารถไปเลือกจังหวะตรง Expansion Use นะครับมันก็จะมีหมวดจังหวะไว้เห็นบอบาตาเฮ็ดเป็นหมวดจังหวะลงศูนย์โบเลโรบิกินสามชาลำบงอ่าเพลงจังหวะไทยลำบูไทยกองเง่าอยู่ในหมวดนี้นะครับในหมวดนี้จังหวะซอยเล่นก็มีแถมไปให้นะครับหมวดเสียงหมวดเสียงก็จะเป็น Expansion Use ฝั่งขวาข้างลำโพงครับมันมีทั้งเสียงแซมและเสียงแต่งนะครับเราสามารถเลือกเลือกเล่นได้นะครับ หลายเสียงนะครับที่บ่าวต้าลงให้พี่น้องเอาเครื่องงามแท้แน่นอนรับประกันว่างามแท้แน่นอนผู้ใดหาอยู่นะครับโทรมาโหลดนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามหรือว่าจะ แอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพกถนนบางนาตราดกมที่สิบหกนะครับอ่ะคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนจิจากลาผ้าจากกันก็ไปกดปิดเครื่องก่อนนะครับก็ กดที่ volume นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับกดอ่ากด exit ออกหน้าหน้าหลักก่อนก็ได้ครับอ่าตามระบบมันนะครับ กดที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับตัวนี้กด แซไว้ที่หนึ่งครับแล้วก็ปล่อยนะครับอ่ะเครื่องก็จะดับนะครับ อ่ะเครื่องดับกดคอยดิเอาไหม อ่าดับเลยครับอ่ะเมื่อกี้เขากดคอยพูดนะครับเอา ประมาณนี้ครับฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ